ฝั่งนี้เล่นน้ำสะอาดนะคะ ฝั่งนู้นเล่นน้ำทิ้งค่ะ มีเสียงห่านจีนประกอบ ดูซิให้น้ำขนาดนี้จะเอาน้ำหกขนาดไหน เล่นน้ำทีน้ำกระจาย เต็มแล้วนะคะ จะลงเล่นกันไหมน้ำอ่ะ จะลงก็ลง ลงปุ๊บน้ำก็หายหมด กระมังใหญ่นะคะเนี่ย กระบะผสมปูนนะ โอ้โอ มีเพื่อนบ้านสลันอยู่ด้านนี้ค่ะ จะร้องทำไม เขาเล่นน้ำกันเงียบๆ ไอ้กิฟ ทุกตัวชื่อไอ้กิฟหมดนะคะ ไม่มีตัวไหนชื่อแปลกไปมากกว่านี้ ทุกตัวเรียกไอ้กิฟหมด <laughs> เล่นน้ำกัน เฮ้ย แบ่งเขาบ้าง ความสุขของห่านนะคะ น้ำแค่นี้ก็พอละ น้ำเยอะก็เปลืองค่ะ นี่เราใช้น้ำฝนนะคะ ดีหน่อยช่วงนี้ฝนเยอะ กักให้เต็มที่เลย เอ้ย เล่นน้ำด้วยกัน ช่วงนี้ต้อง ผัดกันปล่อยนะคะ โอ้โอ จะเห็นฉากเด็ดซะละ ได้ไหมลูก ได้น้ำใหม่นะคะ ถึงจะยอมผสมพันธุ์กันดูสิ โอ้โห ถึงว่าใส่น้ำไปเท่าไหร่น้ำหมดเพราะอย่างนี้นี่เอง เล่นน้ำกันละ อ้าว อีกตัวก็ลงอีกละ มีฝั่งอิจฉาเงี้ย ดูสิ มีฝั่งไหนอิจฉาบ้าง เราจะได้เห็นฉากเด็ดกันไหมวันนี้ โอ้ย โชว์ข้าวหารจีนนะคะ ไอตัวขาวนั่นชื่อไอ้ก๊วยเจ๋ง พ่อเขาตั้งให้ อุ้ย รู้สึกว่าเปลี่ยนน้ำใหม่เราจะมีฉากเด็ดแฮะ อ่ะ ทำงานกันหน่อยแล้วเด็กๆ โอ้ไอ้ก๊วยเจ๋งมันสมชื่อจริงๆเว้ย เดี๋ยวต้องส่งไปให้พ่อเขาดูละ เอาไงเนี่ย ไหวไหม ไหวไหมหนุ่ม จะต่อก๊อกสองเหรอ มีเยอะๆค่ะฝั่งนี้ โอ้ย ไอ้กิฟ ไม่ต้องเลยนะ อย่าทำอะไรมามีนะ จับกดคอเลย ฝนก็จะตกค่ะ แต่ก็อยากเปลี่ยนน้ำให้ห่าน พอเปลี่ยนแล้วก็เล่นน้ำกันเลย มีความสุข อย่านะ มาสิ มาสิ เดี๋ยวจับอุ้มเลยไอ้นี่ ไอ้กีบ แค่นั้นนะ อาบน้ำโชว์เสร็จแล้วนะ กินข้าวได้ละ ไป